แม่เสียสาวอะไรนะ ตอนนี้กำลังใส่หมูสไลด์นะครับ ซึ่งโบชิมไปแล้ว โบชิมไปแล้วปรากฏว่า
โบชิม
แล้วก็ไส้กรอกแล้ว
ผ่านใช่ไหม ใช่ไหมเบล
อุ้ยอยากเอาอันนี้ทอดมากกว่า เฮ้ยเดี๋ยวแต่ยังไงมันก็ต้อง
มันไม่เลิศนะไม่มีกระทะ
ใช่แต่ยังไงมันก็ต้องทอดอยู่ดีเพราะว่าเรา ไม่
โอ้เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้ว
อันนี้เขาจะทำเมนู อะไรเนอะ
ต้มมาม่า
ต้มมาม่าผัดเกาหลี
เมนูรัก
รักแค่ใคร
ผัว ทำทำแล้วผัวรักผัวหลง เยอะๆเออ
อะไร คนไหนหน้าคนไหน
เยอะๆเออ
เยอะๆเออ
ไม่เออ พี่บูเออ
เอาเหี้ย
เอาเอายังไม่ตายยังไม่ตาย
มีแต่มันอ่ะ
นอนเตียงข้างกันแล้ว
เออ
อ่าพูดใหม่สิ
คิดถึงผักกาด
เดี๋ยวนี้ชอบพี่โบนัสอีก
เออแต่อีนี่แค่ชอบอีก
เวลาน้องมาขอขนม เดี๋ยวกูกินก่อน
คุณพี่แป้งสวัสดีค่ะ
พี่แป้งสวัสดี
ต้ม
สวัสดีครับ
ค่ะ
มาม่าต้มมาม่า
พี่แป้งสวัสดีครับ
ข้าวเที่ยง
พี่นอนเนี่ยต้ม
ค่อยอันนั้น
พี่แป้งมากินด้วยกันนะ
อ้าวแล้วขวดใส่น้ำตอนไหน
โอเค
แห้งเดี๋ยวเอาใส่ กับมาม่าอีกยังไงมันก็ต้องสุก
ใส่
อืม
อยู่แล้ว
อืม
เอาลงเอาลง อืม
อ๋อ
เอาลวกเฉยๆเหรอ
ลวกเฉยๆ เดี๋ยวมันไม่เด้งดึงเด้งดึง
บ้าหมูต้องสุกนะไม่ใช่เนื้อ
ไม่มันสุกเกินไปเดี๋ยวมันจะ
ยังแดงอยู่เลยหรือเปล่าพี่โบ
เออ
ไม่ยังไงมันก็ต้องมากับมาม่าอยู่ดี
เดี๋ยวจะเอาใส่กับต้มมาม่าอีกเอามาม่าลงก่อน
เออใช่ต้องมาม่าดี
นี่แล้วไส้กรอก
อืม
ไม่ใช่ฮะ
แล้วระวังน้ำมันเหี่ยตรงนี้
ไส้กรอกก็ ไส้กรอกได้ไหม
ไม่ใส่กับมาม่าก็ได้ไส้กรอก
เอาไม่ต้องพอหมู
เออไส้กรอกใส่กับมาม่า
อะ ลวกนิดเดียว
แล้วไข่อะพี่โบ
ก็ค่อยตอกก็ได้มันเป็นไรเนี่ย วัวฮะฮะ
อืมใส่มาม่าลงไป หนึ่งห่อ แต่ปกติพ่อจะชิมก่อนนะมาม่าว่ามันอร่อยไหม แต่ปกติต้มมาม่าต้องกินต้องกินมาม่าดิบครึ่งครึ่งครึ่งซอง
แล้วครับนั่นของใครกันนะ
กูเห็นออนเน็กใส่ไปปัง
โบของเธอไปใส่ถุงเดียวกันไว้ไอ้คัตเติ้ลบัตอ่ะไม่ใช่
ปัง